วันนี้มา ส่องเหรียญสองบาทนะครับที่ว่า ผลิตน้อยนะครับแล้วก็จะหายาก ในช่วงต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญสองบาทที่เขาว่านะครับเหรียญสองบาทปีห้าเจ็ดนะครับ นี่ครับ เหรียญสองบาทปี ปีห้าเจ็ด นี่ครับ แต่อยู่กับผมตอนนี้มีอยู่แปดเหรียญครับเหรียญสองบาทปีห้าเจ็ดนะครับ เดี๋ยวมาส่องดูนะครับ นี่ครับด้านหลังเหรียญสองบาทปีห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็ด้านขอบนะครับ เสียงรถอาจจะแรงไปนะครับเพราะว่า อยู่ข้างถนนครับ นี่ครับด้านขอบ นี่คือด้านหน้าเหรียญนะครับเป็นตาสัญลักษณ์ รัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็ จุดรูป ไข่ปลานะครับอยู่ด้านในครับ นี่ครับ เขียนว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับเหรียญสองบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ผลิต ในรายผลิตก็คือผลิตอยู่ที่ประมาณสามล้านกว่าๆเองนะครับ สามล้านเหรียญกว่าๆเห็นว่างั้นนะครับพศสองห้าห้าเจ็ดครับนี่ครับ นี่เหรียญหนึ่ง และนี่คือเหรียญที่สองครับ เหรียญสองบาทปีห้าเจ็ดใครมีก็เก็บไว้นะครับ เพราะว่าผลิตน้อยนะครับ เหรียญสองบาทสีทองปีสองห้าเจ็ดนะครับผลิตน้อยผลิตอยู่ที่สามล้านกว่าเหรียญเองครับ นี่ครับผลิตน้อยกว่าเหรียญห้าหนึ่งอีกนะครับ นี่ครับ ทั้งหมดที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่แปดเหรียญครับ ใครเห็นใครเจอก็เก็บไว้นะครับ รับรองว่า ราคาก็คงจะสูงแน่นอนนะครับเพราะผลิตน้อย มีเหรียญเก่าๆอะไรเหรียญที่ นานๆแล้วก็ หามาเก็บหานั่นไว้เลยนะครับ นี่ครับ เหรียญสองบาทปีห้าเจ็ดครับ แปดเหรียญครับ ด้านหน้า นี่ครับ ด้านหลังเป็นรูป พระธาตุภูเขาทองวัดภูเขาทองครับวัดสระเกศนั่นแหละครับพระธาตุวัดสระเกศนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าด้าน ด้านหน้าด้านหลังเหรียญนะครับ ดูให้ดีใครมีไว้ก็เก็บเหรียญอะไรที่หาดูเก่าๆหาดูยากก็หาเก็บไว้นะครับส่องดูแล้วก็เก็บไว้ มันล้างมันส่องดูนะครับเผื่อจะเจอ เหรียญนี้อนาคตก็แพงแน่นอนนะครับเหรียญปีห้าเจ็ดเพราะผลิตน้อยนะครับ สามล้านกว่าเหรียญเองครับ ครับเหรียญสองบาทปีห้าเจ็ดสีทองนะครับ ข้างหลังเป็นรูปธาตุวัดสระเกศนะครับวัดภูเขาทองครับ ธาตุภูเขาทองวัดสระเกศนั่นนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม